สวัสดีครับผมมี Robux rate ยี่สิบครับ Kawa.
RPG Shop ร้านเติม Robux rate หกในราคาสบายกระเป๋า ไม่มีโกงไม่มีเกรียนแน่นอน เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับในวันนี้เราอยู่กันแบบ Saiyan Fighting Simulator แล้วผม ให้แมพดราก้อนบอลที่ผมเห็นโฆษณามาใหม่ครับผม ซึ่งผมก็เห็นพี่ซินมาคุมะเล่นนะผม ผมก็เลยอยากเล่นตาม ซึ่งผมเล่นไปนิดหน่อยแล้วผม ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าเกมนี้สนุกมากนะผม โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม เมื่อคืนผมเล่นไปนิดหน่อยละ โหลด มันโหลดนานเลย skip สิ นี่รออะไรอ่ะ เออ กด play เลยครับผม แล้วทำไมตัวเปลือยอย่างนี้เนี่ย What the f- อ่ะดูสิคุณผู้ชมทำไมตัวผมมันเปลือยร่อนจอนท่อนล่างอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย สวัสดีหนุ่มซิกแพค กระโปกไคโอเคนเหรอ เทียบเป็นพลังไคโอเคนแล้วเท่เหรอเปิดเปิดโหมดโชว์ โอ้โห เขามีร่างอะไรของเขาวะเนี่ยคุณผู้ชม นี่เปิดเสียงได้ครับ มีปุ่มปิดเพลง สวย สุดยอดไปเลย ไอ้ยนี่มันโกคูดิว่ะ ดูโกคูดิ โอเคครับคุณผู้ชม ผมเล่นเมื่อคืนแล้วผมผมซื้อพลังนี้มา เป็น เอส เอส เจ ห้า ผมหรือเป็น Super Saiyan ห้าครับผมกด C ค้างผม จนกว่าไอ้ด้านขวานี้ จนกว่าตัวหนังสือผมจะขึ้นสีเหลือง แล้วก็ปล่อยผมเราจะแปลงร่างนี่ ดู ผมเล่นจะซื้อร่างนี้มาได้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมีค่าพลังอยู่สี่แสนกว่าแล้วผม ซึ่งสามารถทำ quest พวกนี้ได้ แล้วนึงผมขอซื้อ skill เพิ่มก่อน skill ผมแม่งน้อยมากสำหรับใครที่ได้เป็นเนี่ยเกมนี้นะเลขคร่าวๆก็คือหลังจากที่เราเกิดมาใช่ไหมเราก็มารับ quest พวกนี้ นี่เลยเริ่มต้นนะครับ ให้เรารับ quest ที่คูมา พอเราทำคูมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยให้เรามารับที่ไอหมอนี่ต่อเลยลอล่า พอเราทำลอล่าเสร็จเนี่ยให้เราทำที่เควิน แล้ววิธีการดู quest นะผมว่าทำตรงไหนเนี่ย สมมติว่าผมจะรับ quest ของนี่มาคูมาใช่ไหม แล้วให้เรากดที่ quest ครับนี่มันจะขึ้นเลย ให้เราไปจัดการบัณฑิต แล้วเรากด locate ครับผมนี่เลย มันก็จะบอกจุดเราเลยนะครับทุกคน เราก็บินตามจุดไปไปจัดการนะครับผมกด Q นะครับเป็นการล็อกเป้าศัตรูแล้วก็ก็ใส่ skill ได้ มันจะแบบ เล็งได้แบบอัตโนมัติมากถ้าเราล็อกเป้ามันไว้ บึ้ม easy dude บอทเลเวลแรกกระโปก easy เจอพลังซูเปอร์โนวากูไปหน่อย เป็นไง เดี๋ยวผมขอรับ quest เสร็จก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ฟาร์มยิบไปเรื่อยครับผม แล้วนอกจากวิธีฟาร์มอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบอื่นครับผมที่ มันฟาร์มแบบ เอ่อคือเราต้องตีบอสนะครับทุกคน โดยที่ถ้าเรามีค่า power หนึ่งหมื่นเนี่ย เราก็ต้องมารับ quest ตรงนี้นะผม มันจะให้เรามาตีบอสโอเมก้านะครับทุกคน จากมิสเตอร์แชมป์เนี่ย โอ้ยทำไมมัน lag ขนาดนี้วะ คอมก็ไม่ได้กากเลยทำไมมัน lag จังเลย โอเค เจ้าตัวโอเมก้าผมจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน จริงๆเราก็กดล็อกเป้าได้แหละ นี่อีก็โปกมาก ไม่ก็โปกหรอกเพราะว่าผมโหดแล้วยังไงล่ะ ตาย นี่แหละ easy ก็จุดต่อไปผมถ้าเรามีค่า power สองหมื่นเนี่ย เราก็มาทำตัวนี้ต่อเลยนะครับทุกคน นี่ครับผมทำจากเจ้าตัว pickle นะครับผม อันนี้ไม่ใช่พิคโคโลนะผมแต่เป็น pickle ที่มันแปลว่าแตงกวาครับ แล้วก็ทำ quest แดงไปเรื่อยแล้วผม quest แดงเนี่ยเป็น quest ที่ทำแบบ ทำแล้วได้เงินเยอะมากๆ quest แดงเป็น quest ที่ทำแล้วได้ของเยอะมากเลยครับทุกคน นี่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ไอจุดนี้ใช้ห้าหมื่นนะครับผมทุกคน power ห้าหมื่นจะให้เราฆ่าฟิเซอร์นะครับผม แต่ว่าไม่นะไม่ฆ่าคนเดียวเพราะว่าฆ่าคนเดียวยากมาก อืม หลังจากที่เล่นมาก็นานแล้ว เราก็ใช้แบบแค่ซูเปอร์ไซย่าห้าก็ไม่โกงคนอื่นสักที ไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ย จะสักตัวดิ แต่ละตัวนี้เพิ่มอะไรบ้างวะเนี่ย โกซูเปอร์ไซย่า อันนี้มันจะเป็นร่างฟิวชั่นนะครับทุกคน ผมใช้ดูว่าเป็นยังไง นี่สมมติว่าเราอยากเป็นตัวนี้ใช่ไหม นี่ผมซื้อมาห้าพัน เราก็กด equip ครับ เราก็จะแปลงร่างเป็นเวจิต้าเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวขออ่านนี้ก่อนว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้บ้าง ซื้อมันจะได้คุ้มๆหน่อย ผมเล็งไว้นี่สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพราะว่าเงินเราน้อยมากๆ อันนี้อะไรเนี่ย จะเพิ่ม Energy Attack ให้หนึ่งร้อยแปดสิบ damage อู้ เพิ่มพลังแบบ Physical อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบ เพิ่มเลือดอีกเก้าร้อย Energy อีกเก้าร้อย อู้ สามร้อย Robux น่าจะถือว่าโกงใช้ได้อยู่ โอเค งั้นเราจัดตัวนี้ก่อนแล้วกัน จัดเลย นี่ เสื้อเรียบร้อย ใช้เลยไหมเนี่ยทุกคน เอาก็ซื้อไปแล้วนี่ ทำไมไม่ให้กูซื้ออีกอ่ะสงสัยต้องออกเกมเข้าใหม่ โอเค ดูสิใช้ใช้ได้แล้วดิ โกไซย่า มาเลย เออ โอ้ยอย่างเท่ เจ๊เท่เท่เป็นบ้า ทีนี้ stat เริ่มต้นเราก็จะเป็น หนึ่งพัน แล้ว สวย เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าห้าอีกขั้นหนึ่งนะครับ อืดดู ความเท่รับประการ อืม ว้าว ตอนนี้มีเลือดสี่พันเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองมาโซโล่ฟรีเซอร์คนเดียว ผมจะลองมาโซโล่ฟรีเซอร์คนเดียวดูนะครับ น่าจะไหวละ มาฟรีเซอร์ ตอนนี้กูเป็นโกสซูเปอร์ไซย่าแล้วนะเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันก็ยังโหดอยู่นะฟรีเซอร์ อุ้ยอุ้ยมาดิ มาดิฟรีเซอร์เป็นตัวที่ถึกมากครับผม ต้องแบบใช้ step นิดนึง อุ้ยลบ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 เออ ต้องค่อยๆใช้ skill ด้วย มาดีมาดีมาดี เอาดี โอ้ยโอ้ย skill cooldown skill cooldown มาดิคือ แตกเอาไม่แตก มาดิคือมาดิคือ โป้ง เออยังไม่ตายอีก เนี่ย เฮ้ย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 มาสวนมาสวน มาดิครับ เออถ้าเราฆ่าฟิเซอร์มันไม่ตายแล้วเราตายก่อนนะครับทุกคน เลือดมันก็จะรีทันทีเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องห้ามตายครับผมไม่งั้นเลือดมันจะรี เฮ้ยมาใกล้ตายนะครับทุกคนเมื่อกี้เห็นเลือดแวบๆ อืมเจอซูเปอร์โนวากูไปหน่อยใครตายแต่ไม่ตายทีวะ เข้าไปต่อยประชันหน้าเลยมาโอ้โหมันต่อยกูอย่างแรง เออสวย นี่สามารถโซโล่ฟิเซอร์ได้คนเดียวแล้ว เดี๋ยวผมไปฆ่าไวสิบแปดต่อเดือครับทุกคน มาเลยอาจารย์ชีฟู นี่ครับไมสิบแปดอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ซูเปอร์โนวา จริงๆไมสิบแปดนี่มันเป็นตัวที่ฆ่าง่ายอยู่แล้วครับผมทุกคน แทบไม่ต้องแบบโหดอะไรเลยว่ามันกระโปกอยู่แล้วเห็นปะ ผมตีแบบ easy เลยกระโปกมาก อุ้ยเดี๋ยวไปฆ่าไว้ได้สิบเจ็ดดีกว่าทุกคน มาเลยท้อง ทำไมท้องกูท่ามันเย็นวะ ไม่ใช่ทั้งนะครับแต่เป็นท้อง สุดยอด การหลบลิขสิทธิ์แบบ epic แค่ซูเปอร์ไซย่ายังไม่หัวทองเลยนะครับทุกคนยังเป็นหัวขาวเลยเป็นการหลบลิขสิทธิ์แบบ epic เลยนะครับทั้งก็จะอยู่เกาะนี้นะครับผม ไม่ใช่ทั้งมาคือหมายเลขสิบเจ็ด นี่ผมหมายเลขสิบเจ็ดหัวขาวเหมือนกัน เป็นการหลบลิขสิทธิ์ขั้น epic มาดิครับ หลบได้โอ้หลบไม่ได้มันล็อกเป้า ผมตีคนเดียวไหวไหมทุกคน อันนี้มาโหกับฟิเซอร์เองนะครับผมถ้าจะไม่ผิด โอ้ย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  โอ้ยมันแรงจังเลยอะ ผมว่าผมไม่ไหวแน่เลยว่ะทุกคนโดนมัน skill เดียวก็ตายละ ตุ้ม บึ้ม บึ้ม บึ้มอ้าวไม่โดน ซูเปอร์โนวาอุ้ย อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ สวยสวย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผื่อลงพื้นชิบหายชิบหายบินไม่ขึ้นทุกคน เอา เออมานี่นี่มาดิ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  บัสวอม เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้ยโอ้ยดูดูพิซซ่าผมดิดูดูพิซซ่าผมดิ อืมโดนซุปเปอร์โนวาไปหน่อยกินจานแล้วเหรอ ตูม ตูม มาตายเลยทุกคนอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วมันมีตาผมอีกแล้วดูดูดูทุกคนดูบินอย่างเร็วเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยผมจะตายแล้ว ขอชาร์จก่อน energy หมด โอเคครับก็สำหรับในวันนี้ผมก็ มาเล่นแบบสนุกสนุกแล้วผมเนื่องจากว่าไม่มี map อะไรจะเล่นแล้วผมก็เลยมาเล่นแบบนี้ โอเคครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยผมจะได้ถึง ห้าหมื่น sub ทำไมมันยังไม่ถึง ห้าหมื่น sub สักทีวะรอมานานแล้วเนี่ยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย